เอาละครับกราฟนี้ผมมาพบกันแล้วผมกราฟิกจ่ายตอบบขัดทอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับณอาณาจักรขั้นสูงเฟิงจางเย่เทียนเดินทางในที่แห่งนี้เพื่อทำการเยี่ยมเยียนบรรพบุรุษแห่งเต๋าชูไปบรรพบุรุษแห่งเต๋าชูไปไม่ได้ทำการก่อตั้งก่อรังใดๆเขานั้นอาศัยอยู่ที่อาณาจักรชูไปเป็นหลักซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่สามารถเดินทางในที่นี้ได้แต่แน่นอนว่าถ้าหากไม่มีเรื่องสำคัญใดๆบรรพบุรุษจำบังขั้นหกกึ่งขั้นทั่วไปจะไม่กล้ามาทำการรบกวนบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบจากประตูศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวว่างป่าต้องการที่จะเยี่ยมเยียนท่านเสียงของเย่จึงได้ดังขึ้นภายในภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีขาวแห่งว่างป่าและไม่นานมากนักก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบท่านเข้ามาตาทันทีที่เสียงดังกล่าวจบลงเส้นทางข้ามผ่านสีทองก็ได้ปรากฏขึ้นเย่เทียนได้เดินตามเส้นทางสีทองและเข้าสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สีขาวแห่งว่างป่าในพริบตาบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าจะมาทำการเยี่ยมเยียนข้าบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อทำการสอบถามมนุษย์แห่งเตาชูไปข้าขออนุญาตทำการขัดจังหวะในการบ่มเพาะของท่านได้โปรดอภัยให้แก่ข้าด้วยเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วฮ่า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 บรรพบุรุษแห่งเตาชูไปเยี่ยมได้กล่าวขึ้นมาว่ามันเป็นเกียรติของข้าต่างหากที่บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ของจุดจบมาขอคำแนะนำจากข้าเขานั้นจะไม่ไปวัดแต่เย่เทียนเหมือนกับบรรพบุรุษจำบังขั้นหกถึงขั้นทั่วไปแต่เขาจะทำเหมือนกับเย่เทียนนั้นเป็นพระบุรุษแห่งเตาในขอบเขตเดียวกับเขาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เย่เทียนได้กลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นหกความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นจะเหนือกว่าเขาในทันทีและเขาก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ภายในอนาคตดังนั้นเขาจึงเต็มใจที่จะเป็นมิตรกับสัตว์ประหลาดอย่างเย่เทียนด้วยเช่นกันหลังจากเย่เทียนทำการพูดคุยกับบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มขอคำแนะนำบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปข้านั้นอยู่ใกล้ชิดกับขอบเขตบรรพบุรุษแห่งบางขั้นที่หกไปอย่างมากซึ่งข้าต้องการความแน่นผลแห่งเตาแต่ก่อนที่ข้าจะสามารถความแน่นผลแห่งเตาได้ข้านั้นจะได้ทำการความแน่นหัวใจแห่งเตาขึ้นมาก่อนซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีสิ่งรองรับซึ่งข้าไม่รู้ว่าจะหาสิ่งรองรับที่สามารถความแน่นผลแห่งเตาระดับที่เก้าขึ้นมาได้จากไหนการหาสมบัติที่รองรับผลแห่งเตาระดับที่เก้านั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปถึงกับขมวดคิ้ว ภายในอดีตนั้นเขาได้ทำการความแน่นของแห่งเต่าขึ้นมาแค่ระดับหกเท่านั้นแม้ว่าเขาจะสามารถหาสมบัติที่สามารถรองรับและความแน่นผลแห่งเต่าระดับที่เจ็ดขึ้นมาได้แต่เขาก็ไม่สามารถความแน่นมันได้สำเร็จดังนั้นเขาจึงสามารถความแน่นได้เฉพาะผลแห่งเต่าระดับที่หกเท่านั้นแต่สิ่งที่สามารถรองรับผลแห่งเต่าระดับที่เก้านั้นมันหายากไปอย่างมากบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปท่านไม่รู้วิธีอย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามไม่ใช่ว่าข้านั้นไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่ภายในพื้นที่แห่งนี้บรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปได้ทำการอธิบายว่าข้าเคยพบสิ่งรองรับประเภทนี้มาก่อนแต่มันไม่ได้เป็นสิ่งรองรับที่บรรพบุรุษบางขั้นหกภายในภูมิภาคดึกดำบรรพ์ของเราได้ใช้แม้ว่าบรรพบุรุษแห่งเต่าอาจจะสามารถค้นพบสิ่งรองรับดังกล่าวได้แต่พวกเขาจะไม่เก็บมันเอาไว้พวกเขาจะทำการค้ากับภูมิภาคดึกดำบรรพ์อื่นๆเพื่อทำการแลกเปลี่ยนสมบัติอื่นๆในทันทีเพราะอย่างไรก็ตามสิ่งรองรับดังกล่าวนั้นก็มีมูลค่าที่สูงไปอย่างมากหากทำการแลกเปลี่ยนออกไปเขาก็จะสามารถทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรในการฝึกฝนได้มากมายข้าเข้าใจแล้วเย่เทียนพยักหน้าอย่างเข้าใจบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปได้ทำการกล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบ บางทีสิ่งรองรับเหล่านี้อาจจะอยู่ในภูมิภาคดึกดำบรรพ์ของพวกเราแต่การค้นหามันมันยากเกินไปแต่สำหรับภูมิภาคอื่นๆพวกเขาอาจจะเก็บมันไปแต่หากเราต้องการค้นหาสิ่งนั้นในเวลานี้มันก็ควรจะมีเฉพาะภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะสลายเท่านั้นภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะสลายอย่างนั้นเหรอเย่เทียนไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับภูมิภาคดังกล่าวนี้เลยเพราะจริงๆแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรมากนักเกี่ยวกับพื้นที่ภายนอกภูมิภาคดึกดำบรรพ์ด้วยซ้ำบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้กล่าวขึ้นมาว่าภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะสลายมันเป็นพื้นที่ที่แตกสลายไปแล้วมันนั้นไม่ได้มีพลังป้องกันใดๆและไม่มีกฎเกณฑ์และมีเพียงสุดแห่งความโกรธที่รุนแรงแต่หากคุณทำการซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกค้นพบและบรรพบุรุษบางคนใดก็ตามก็สามารถเข้าไปได้ภูมิภาคที่จะสลายแห่งว่างเปล่าได้และด้วยเหตุนี้ภูมิภาคตะวันป่าจึงเลือกที่จะทำการค้าภายในภูมิภาคที่จะสลายแห่งความว่างเปล่าแม้แต่ผู้แห่งเตาบางคนก็จะทำการเปิดร้านค้าภายในภูมิภาคที่จะสลายแห่งความว่างเปล่าได้เช่นกันบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปเอาที่ข้ารับรู้มาบรรพบุรุษจนบางขนบพึงข้านไม่สามารถออกจากภูมิภาคเดิมบันไม่ใช่หรือ เย่เทียนได้ทำการขมวดคิ้วถูกต้องแล้วบรรพบุรุษจำบังขั้นหกครึ่งข้าไม่สามารถออกจากภูมิภาคของตัวเองได้แม้ว่าจะเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นหกครึ่งขั้นที่สุดพลังใจที่จะไปได้มันก็ไม่สามารถออกจากที่นี้ได้เช่นกันพวกเขาจะต้องกลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นหกให้ได้เสียก่อนพวกเขาถึงจะสามารถเดินทางออกไปได้แต่อย่างไรก็ตามมันมีประตูมิติแห่งเต่าที่สามารถนำทางไปสู่ภูมิภาคที่จะสลายแห่งความว่างเปล่าภายในสหพันธ์ตำนานที่ลำปานซึ่งก็สามารถเดินทางไปจากภูมิภาคที่จะสลายแห่งความว่างเปล่าผ่านประตูมิติแห่งเต่าตาและภายใต้กฎเกณฑ์ของสหพันธ์ตำนานที่ดำปานบรรพบุรุษแห่งเต่าแต่ละคนต่างก็มีโควต้าอยู่ซึ่งพวกเขาสามารถนำเอาบรรพบุรุษระบังขนกครึ่งขั้นออกจากภูมิภาคที่ดบันตาบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปได้กับอธิปาเมื่อเย่เทียนเห็นสิ่งนี้เขาก็เข้าใจทันทีบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปฉันได้พาข้าไปยังภูมิภาคอันตรายแห่งว่างเปล่าได้ถึงปลายเย่เทียนได้ทำการสอบถามบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปไม่ได้มีความลังเลเลยเขาได้พูดตรงๆว่าได้สิข้านั้นจะเดินทางไปที่ภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบก็สามารถเดินทางไปพบกับข้าได้ขอบคุณท่านป้าเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณออกมาหลังจากที่ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งบรรพบุรุษแห่งเต่าชูไปก็แจ้งให้กับเย่เทียนทราบว่าเขากำลังจะเดินทางไปยังภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายและเนื่องจากมันมีโควต้าเป็นแค่หนึ่งเดียวเย่เทียนจึงไม่สามารถพาชนอี้กลับไปได้นอกจากนี้เขาไม่สามารถนำชนอี้กลับไปยังภูมิภาคที่เธอเคยอยู่ได้หากเขายังไม่สามารถไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษตำบังคที่หกเดินทางเขาจึงสามารถเดินทางไปที่ภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายได้เท่านั้นเพื่อที่รับสิ่งรองรับที่ช่วยให้เขาสามารถควบแน่นผลแห่งเตาดับดีกาขึ้นมาตาณภูมิภาคที่ดำปานภายในสหพันธ์ตำนานที่ดำปานบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้พาเย่เทียนมาในที่แห่งดีมันนั้นเป็นอาณาเขตที่จะเข้าสู่ภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายและประตูมิติแห่งเตาก็ก่อตั้งขึ้นในที่แห่งนี้ในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้เห็นประตูมิติแห่งเตาขอบเขตระหว่างภูมิภาคต่างๆมันก็มีระยะห่างอยู่เช่นกันและยังคงมีอันตรายอยู่บ้างและที่สำคัญกว่านั้นระยะทางระหว่างภูมิภาคบางแห่งก็ไกลไปอย่างมากแต่ถ้าหากมีประตูมิติแห่งเตาดังกล่าวมันก็จะสะดวกมากขึ้นซึ่งพวกเราไม่สามารถสร้างประตูมิติแบบนี้ภายในภูมิภาคเดนวันตามันนั้นเป็นสมบัติที่ถูกซื้อมาและมีการกล่าวกันว่ามันนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยบรรพบุรุษลำบากที่เจ็ดบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้กล่าวแนะนำในช่วงเวลาต่อมาบรรพบุรุษแห่งเตาชูไป ก็ได้พาเย่เทียนข้ามผ่านประตูมิติดังกล่าวหลังจากที่เย่เทียนและบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปจากไปเสียงของบุรุษแห่งเตาหลายคนก็ได้ปรากฏขึ้นภายในความว่างเปล่าบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้พาบุรุษแห่งจุดจบไปยังภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายจริงๆบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบและบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปไม่เคยรู้จักกันมาก่อนสิ่งข้าไม่คาดหวังเลยว่าบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปจะทำการช่วยเหลือบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบฮ่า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 ด้วยศักยภาพของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบและด้วยนิสัยของบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปที่ชอบทำการผูกมิตรกับบรรพบุรุษเดิมบันที่มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นจึงแน่นอนอยู่แล้วว่าเขานั้นจะทำการผูกมิตรกับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบด้วยเช่นกันเขานั้นเป็นคนดีแต่เขากลับมีเครือข่ายที่ลึกซึ้งไปอย่างมากเขานั้นมีเพื่อนอยู่ในภูมิภาคอื่นอีกมากมายเรียกมันไปเถอะอย่าได้กังวลอะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยณภูมิภาคของป่าที่จะสตาเย่เทียและบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้เดินทางมาในที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วกฎเกณฑ์สวรรค์โดยรอบภายในที่แห่งนี้ดูเหมือนว่ามันมีความโกลาหลไปอย่างมากเย่เทียนมาได้ถึงความโกลาหลมันไม่ได้มีเพียงสุดระหว่างกฎเกณฑ์สวรรค์และปฐพีสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มีความเหมาะสมสำหรับการบ่มเพาะและเป็นไปไม่ได้ที่จะให้กำเนิดบุคคลที่แข็งแกร่งขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามดังที่บรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้กล่าวไปถ้าหากมีบรรพบุรุษเทียมปานทำการซ่อนตัวอยู่ในภูมิภาคดังกล่าวการค้นหาอีกฝ่ายนั้นก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากเพราะมันไม่สามารถใช้พลังงานของพิเศษสุดและผลลัพธ์ของสมบัติส่วนใดก็จะไม่สามารถใช้ได้ภายในที่แห่งนี้นอกจากนี้ที่แห่งนี้แม้ได้มีทรัพยากรใดๆมีเพียงบุตรบางขั้นพบบางส่วนเท่านั้นที่มาที่แห่งนี้เพื่อทำการค้าขายดังนั้นพื้นที่แห่งนี้จึงสงบเงียบไปอย่างมากถ้าหากทำการสร้างสำนักงานใดณที่ไหนสักแห่งภายในดินแดนแห่งนี้มันก็ไม่มีใครสามารถค้นพบได้เป็นเวลานานนับไปถ้วนอย่างแน่นอนหลังจากนั้นไม่นานบางคนแห่งเตาชูไปก็ได้นำเย่เทียนมาถึงเมืองแห่งการค้านี่คือเมืองจูรูมันได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยผู้ทรงอำนาจสามท่านที่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นที่หกนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในเมืองการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภายในภูมิภาคของว่างเปล่าที่จะสลายอีกด้วยที่แห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่การค้าที่มีความปลอดภัยไปอย่างมากอีกทั้งพื้นที่ดังกล่าวยังสามารถผลิตจำนวนเงินมหาศาลได้อีกด้วยซึ่งคุณได้รับการคุ้มครองจากเมืองจูรูแต่เมื่อคุณเดินทางจากไป พวกเขานั้นจะไม่สามารถรับประกันอะไรได้เลยบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปได้กล่าวจบก็ได้พาเย่เทียนไปยังเมืองจูรูและเมื่อเข้าสู่เมืองจูรูเย่เทียนก็มาได้ถึงบรรพบุรุษที่บันทั่วไปจะบ่นว่าดังนั้นเขาจึงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่หลังจากทำการคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็สามารถเข้าใจขึ้นมาเล็กน้อยแม้ว่าจะมีบรรพบุรุษบันขั้นที่หกเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะทลายได้แต่บรรพบุรุษบันขั้นหกบางส่วนอาจจะนำบรรพบุรุษบันทั่วไปเข้ามาและหลังจากผ่านไปหลายปีบรรพบุรุษบันบางส่วนก็ยังคงอยู่ในที่แห่งนี้และทำการเพิ่มจำนวนลูกหลานอย่างต่อเนื่องดังนั้นพวกเขาจึงได้กลายเป็นคนพื้นเมืองของภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะทลายดังกล่าวดังนั้นมันจึงมีผู้ตนดูป่าแม้ว่าภูมิภาคความว่างเปล่าที่จะทลายนั้นจะไม่เหมาะสมสำหรับการบ่มเพาะแต่ตราบใดที่พวกเขามีทรัพยากรการบ่มเพาะมันก็ยังไม่ใช่ปัญหาซึ่งในเมืองจูรุแห่งนี้ก็สามารถบ่มเพาะได้เช่นกันเพราะมันมีพระพุทธบันมากมายรวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษบันเหล่านี้สามารถทำได้เพียงงานธรรมดาเพื่อได้รับทรัพยากรเท่านั้นมันมีพระพุทธบันขั้นที่หกอยู่มากมายเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในตอนที่เขาทำการสำรวจเพียงแค่เล็กน้อยเขาก็พบว่ามันมีบุตรบันขั้นที่หกนับพันคนอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งมันมีบุตรบันขั้นที่หกเพียงไม่กี่คนอยู่ในภูมิภาคติดบันทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามภูมิภาคติดบันนั้นยังไม่ได้มีบุตรบันขั้นที่เจ็ดหรือแม้แต่บุตรบันขั้นที่เจ็ดกลางคันมันอาจจะต้องเป็นภูมิภาคที่อ่อนแอไปอย่างมากอย่างแน่นอนหลังจากเข้าสู่เมืองจูรูบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปก็ทำการแยกกับเย่เทียเขามีเรื่องราวของตัวเองที่ต้องจัดการและเมื่อเขาจากไปเย่เทียนก็ได้ทำการเคลื่อนไหวภารกิจของตัวเองด้วยเช่นกันในวันต่อมาเย่เทียนคงทำการสอบถามเกี่ยวกับสิ่งพกพาอยู่ต้องบอกเลยว่าในเมืองจูรูแห่งนี้มันมีสิ่งต่างมากมายซึ่งมันมีสมบัติพกพามากมายที่สามารถความแน่นผลแห่งเตาเขาไปที่เจ็ดหรือระดับที่แปดได้ด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สามารถแบกรับการความแน่นผลแห่งเตาระดับที่เก้านั้นก็ยังหายากเป็นอย่างมากในพื้นที่แห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งแบกรับในการความแน่นผลแห่งเตาระดับที่เก้านั้นก็มีประโยชน์เฉพาะบรรพบุรุษดำปันที่สามารถศึกษาไปถึงสุดสามร้อยหกสิบห้าประเภทเท่านั้นมันนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับบุตรบันคนอื่นแล้วบรรพบุรุษดำปันที่สามารถศึกษาไปถึงสุดถึงสามร้อยหกสิบห้าประเภทนั้นหายากไม่เพียงใดแม้มันจะมีอยู่จริงแต่บรรพบุรุษดำปันก็ทั้งหมดเหล่านี้แต่ก็มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งและไม่ได้ขาดแคลนสมบัติดังกล่าวและด้วยเหตุนี้มันจึงแทบไม่มีตาตา สำหรับสิ่งแบกรับประเภทดังกล่าวในเมืองตูรูเลอแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีความบังอยู่เพียงแค่ต้องทำการสอบถามเพิ่มเติมเท่านั้นและในสุดเย่เทียก็ได้สามารถสอบถามถึงสิ่งแบกรับชิ้นหนึ่งตาบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงแห่งพันธมิตรเตาคุกโบรามีสิ่งแบกรับคนแห่งเตาดาบิก้าอยู่ในการครอบครองศิลาแห่งการกักขังเย่เทียนได้เรียนรู้ว่าศิลาแห่งการกักขังเป็นสิ่งที่มีระดับการเก็บเกี่ยวที่สูงที่สุดซึ่งมันสามารถความแน่นผลแห่งตาดาบิกาที่มีคุณภาพสูงขึ้นมาได้แต่อะไรก็ตามมูลค่าของศิลาแห่งการกักขังนั้นมันสูงมากเกินไปดังนั้นจึงไม่มีบุตรบาลคนใดเต็มใจที่ทำการแลกเปลี่ยนกับศิลาแห่งการกักขังเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากคุณเป็นบุตรบาลขั้นที่หกถึงขั้นที่สามารถความแน่นผลแห่งเตาระดับแปดได้นานมันก็สามารถทำให้คุณมีระดับที่เหนือกว่าผู้ตนคนอื่นได้การใช้ศิลาแห่งการกักขังนั้นมันเป็นการสิ้นเปลืองมากเกินไปแต่ดันได้เห็นจะทำการติดต่อกับบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงและต้องการที่จะแลกเปลี่ยนหินแห่งการกักขังที่ในการครอบครองของบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงบรรพบุรุษระดับบรรขั้นที่หกในขอบเขตขั้นกลางเป็นนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบรากฐานกระเพาะของบุตรแห่งเตาช้างเฟิงจากเขาค่าซึ่งรากฐานกระเพาะประเภทนี้แข็งแกร่งมากกว่าบุตรแห่งเตาช้างไปและบรรพบุรุษแห่งเตาชูไปไปอย่างป่าเพราะท้ายที่สุดแล้วในขอบเขตบริบาลขั้นที่หกการเปลี่ยนแปลงรากฐานได้เป็นดอกในทุกขอบเขตนั้นก็ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่บรรพบุรุษบางขั้นหกถึงขั้นถึงขั้นเตอบรรพบุรุษช้างเฟิงได้ทำการจ้องมองดูเย่เทียและมีแววตาดูถูกในใจของเขาเขาคิดว่าเป็นบุตรบางขั้นที่หกที่ขอทำการแลกเปลี่ยนกับเขาเพื่อที่จะนำศิลาแห่งการกักขังไปให้กับลูกศิษย์ของตัวเองแต่เขาไม่คาดหวังเลยว่าจะเป็นบุตรบางขั้นที่หกถึงขั้นที่มาทำการแลกเปลี่ยนกับเขาบรรพบุรุษบางขั้นหกถึงขั้นเช่นนี้จะสามารถได้เป็นสมบัติดีอะไรกับเขาได้จริงนั้นเลยหนุ่มน้อยถ้าเจ้าต้องการศิลาแห่งการกักขังของข้าเจ้าจะต้องหาสมบัติที่เราเทียมมาทำการแลกเปลี่ยนข้าขอบอกไว้ก่อนเลยว่าศิลาแห่งการกักขังนั้นมีค่าไปอย่างมากและข้าเองก็ไม่ชอบสมบัติทั่วไปบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้กล่าวขึ้นว่าบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงนี่คือของเรียวจือปิงซึ่งมันสามารถยกระดับรากฐานกระเพาะของบรรพบุรุษบางขั้นที่หกตาในแง่ของมูลค่ามันควรจะสามารถจะได้กับหินแห่งการกักขังเย่เทียนได้หยิบของเรียวจือรินออกมาซึ่งมันเป็นสมบัติที่เขารับมาจากบรรพบุรุษแห่งเตาชิงตรงบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้จ้องมองไปที่ของเรียวจือรินและได้กล่าวออกมาด้วยเสียงหัวเราะของเรียวจือรินนี้ดีมากจริงๆแต่เขาอยู่ในขอบเขตขั้นกลางของบรรพบุรุษบางขั้นที่หกแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรข้าได้มากนักข้านั้นไม่ต้องการสิ่งนี้สีหน้าของเย่เทียนได้เปลี่ยนไปบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงไม่ต้องการแม้แต่ของเดียวจือปลินดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการสมบัติอื่นๆอย่างแน่นอนบรรพบุรุษแห่งเตาซิงหลงนั้นเป็นบรรพบุรุษระบางขั้นที่หกที่อ่อนแอไปอย่างมากนอกจากกิ่งไม้จากต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงแล้วสมบัติอื่นๆบนร่างกายของเขาต่างก็มีมูลค่าระดับปานกลางหากไม่มีอะไรที่สามารถได้เป็นตาข้านั้นก็ไม่ต้องการจะเสียเวลาอีกต่อไปบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงกำลังจะเดินทางจากไปแต่ในขณะนี้เย่เทียนก็รีบกล่าวขึ้นมาทันทีว่าข้านั้นมีสมบัติอยู่และแม้ว่ามันจะสามารถช่วยเหลือได้เพียงเล็กน้อยกับบรรพบุรุษระบางขั้นที่หกในขอบเขตเพียงสุดแต่มันน่าจะเพียงพอที่สามารถแลกเปลี่ยนกับศิลาแห่งการกักขังตามันคืออะไรกันนั้นเตอบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้กล่าวขึ้นว่ากิ่งก้านจากต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงเย่เทียนได้ทำการตอบกลับแต่แน่นอนว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เล็กไปอย่างมากเศษชิ้นส่วนของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงอย่างนั้นเตอบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงรู้สึกตกตะลึงนี่เป็นสมบัติที่ดีจริงๆสิ่งที่ดีเช่นนี้อยู่ในการครอบครองของบรรพบุรุษแห่งบางขั้นหกขั้นอย่างนั้นเตอเอาออกมาให้ข้าดูหน่อยบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้ทำการเอ่ยถามเย่เทียนได้ยิ้มได้กล่าวขึ้นมาว่าก็นำมันออกมาให้ดูได้แต่บรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงก็จะต้องนำศิลาแห่งการกักขังออกมาให้ข้าดูเช่นกันตกลงตามนั้นบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้ทำการตอบตกลงแต่ในใจของเขานั้นกลับมีความโกรธเล็กน้อยหลังจากนั้นไม่นานบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงก็นำศิลาแห่งการกักขังออกมาและเย่เทียนก็นำเศษซากของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงออกมาเช่นกันเย่เทียนถึงก็นำเอากิ่งป่าของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงออกมาทั้งหมดกิ่งก้านนี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่สามารถทำให้บรรพบุรุษระบางขั้นที่หกในขอบเขตสูงสุดจำนวนมากทำการต่อสู้กันอย่างสิ้นหวังศิลาแห่งการกักขังนั้นไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับกิ่งก้านเหล่านี้ได้ดังนั้นเย่เทียนจึงทำการสกัดกิ่งไม้ของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงออกมาเพียงแค่หนึ่งนิ้วมันเป็นชิ้นส่วนของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงจริงตัวแต่น่าเสียดายที่มันเหลืออยู่เพียงแค่นี้บรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้กล่าวมาอย่างเสียใจบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงท่านยินดีจะทำการซื้อขายหรือไม่เย่เทียนได้ทำการสอบถามมันสามารถซื้อขายได้บรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงได้กล่าวเห็นดูเย่เทียนได้ทำการแลกเปลี่ยนกับบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงให้ทันทีหลังจากที่เขียนจากไปพร้อมกับศิลาแห่งการกักขังรอยยิ้มแปลกๆก็ได้ปรากฏขึ้นบนหน้าของบรรพบุรุษแห่งเตาช้างเฟิงมันจะมีเพียงแค่เศษชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆของต้นไม้แห่งเตาที่แท้จริงได้อย่างไร เขาคงคิดว่าข้านั้นไม่สามารถมองเห็นได้แต่มันจะต้องมีชิ้นส่วนตะวันป่าอยู่ภายในตัวของเจ้าหนูน้อยคนนี้อย่างแน่นอนแม้มันจะเป็นเศษชิ้นส่วนของต้นไม้แห่งเต๋าที่แท้จริงซึ่งมันไม่สามารถจะได้กับต้นไม้แห่งเต๋าที่แท้จริงที่สมบูรณ์แบบได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเราสามารถครอบครองมันได้มันก็คงจะช่วยเราได้เป็นอย่างมากแม้ตอนนี้เราจะไม่ต้องการมันแต่เราก็สามารถแลกเปลี่ยนมันกับสมบัติต่างๆได้มากมายแต่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่จัดการเย่เทียนทันทีเพราะที่นี้คือเมืองจูรูแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่กล้าที่หาคำสั่งของเราสามหาหน้าในขอบเขตสูงสุดของบรรพจบังขั้นที่หกเมื่อไรก็ตามที่เทียนออกจากเมืองจูรูเขาจะทำการลงมือสังหารเย่เทียนทันทีแต่แน่นว่าเขานั้นจะได้ทำการค้นหาว่ามันมีบทบังขั้นหกที่เบื้องหลังของเย่เทียนหรือไม่เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ขั้นไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ